เวลาเราพูดถึงคำว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นคำคมสวย ๆ ที่ติดอยู่ตามผนังออฟฟิศใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือตัวกำหนดอนาคตของบริษัทได้เลยนะ วันนี้ละครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมวัฒนธรรมจริง ๆ มันถึงอยู่ลึกกว่าแค่คำพูด แล้วเราจะทำยังไงให้สิ่งที่องค์กรพูดกับสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันได้
โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำพูดอมตะของพีเตอร์ ดรักเกอร์เลย วัฒนธรรมองค์กรกินกลยุทธ์เป็นอาหารเช้า มันหมายความว่าอะไร พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ต่อให้เรามีแผนธุรกิจที่แบบ โห สุดยอดแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคนในองค์กรไม่เชื่อ ไม่ทำตามไปในทิศทางเดียวกันนะ แผนนั้นก็พังได้ง่าย ๆ เลยครับ มันคือพลังที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังแบบสุดๆเลย
ทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันหน่อยครับ 80%นี่คือตัวเลขของบริษัทที่มี core values หรือค่านิยมองค์กรแปะไว้ชัดเจนเลยนะ แต่งานวิจัยจาก MIT Sloan เขาไปเจอเรื่องพีคกว่านั้นครับ คือไอ้ค่านิยมที่ประกาศไว้เนี่ย มันแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่พนักงานทำกันจริง ๆ ในแต่ละวันเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าองค์กรส่วนใหญ่เลยนะกำลังมีปัญหาใหญ่หลวง คือพูดอย่างทำอีกอย่าง
เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้เคลียร์ๆนะครับ วันนี้เราจะคุยกัน 5 เรื่องหลักๆ เลย ก็คือ 1. ความหมายจริง ๆ ของวัฒนธรรม 2. ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ 3. จะเกิดอะไรขึ้นถ้าองค์กรมัน toxic 4. แล้วเราจะสร้างวัฒนธรรมที่ดีจริง ๆ ได้ยังไง และสุดท้ายข้อ 5 บททดสอบสำคัญของผู้นำครับ
มาที่ข้อแรกกันเลย วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำทำไปแล้วก็จบนะคะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือ DNA ขององค์กร คือนิสัยขององค์กรเลยก็ว่าได้ มันคือสิ่งที่บอกว่าเวลาเจอเรื่องต่างๆ เนี่ย เราจะตัดสินใจยังไง เราจะแก้ปัญหากันแบบไหน และสุดท้ายเราจะโตไปทางไหน
หัวข้อที่ 2 ครับ เราจะมาดำดิ่งลงไปดูความจริงที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ ซึ่งก็คือช่องว่างหรือที่เรียกว่า Say Do Gap ช่องว่างระหว่างสิ่งที่บริษัทประกาศเบาๆว่าเราเป็น กับสิ่งที่คนในบริษัททำกันจริง ๆ ทุกวันนะครับ
คอนเซปต์ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยอธิบายได้ดีมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ไอ้ส่วนที่โผล่พ้นน้ำที่เราเห็นกันเนี่ย มันคือสิ่งที่องค์กรพูดครับ Vision Mission Values สวย ๆ ทั้งหลาย แต่ไอ้ส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำที่มันใหญ่กว่ามหาศาลเนี่ยสิ นั่นคือสิ่งที่คนทำกันจริง ๆ ครับ พฤติกรรมในแต่ละวัน กฎที่ไม่เคยมีใครบอกแต่ทุกคนรู้กัน หรือวิธีคิดของคนส่วนใหญ่ นี่แหละครับวัฒนธรรมของจริง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าองค์กรเรามีช่องว่างที่ว่านี้อยู่หรือเปล่า ลองมาเช็ค 5 สัญญาณนี้กันครับ คุ้นๆกันบ้างไหม บอกว่าเราเปิดรับไอเดียใหม่ๆ แต่พอเสนออะไรไปก็โดนปัดตก บอกว่าเรา Care พนักงานนะ แต่กลับทำเป็นมองไม่เห็นว่ามีคนกำลังจะหมดไฟ หรือที่เจอบ่อยๆ เราเชื่อใน work life balance แต่เอ้า นัดประชุม4ทุ่มซะงั้น เนี่ยแหละครับ ตัวอย่างชัดๆเลยว่า พูดอย่างทำอีกอย่าง
มาถึงหัวข้อที่ 3 แล้วถ้าเราปล่อยให้ช่องว่างนี้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ เพราะมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมองค์กรที่เป็นพิษ หรือ Toxic Culture นั่นเอง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็ต้องเป็นเรื่องการล่มสลายของ Enron เลยครับ บริษัทพลังงานที่เคยยิ่งใหญ่มาก วัฒนธรรมของที่นั่นคือ ห้ามตั้งคำถามครับ ผู้นำอีโก้สูงปรี๊ด ใครสงสัย ใครเห็นต่าง โดนลงโทษหมด ผลก็คือความโปร่งใสไม่มีเหลือเลยครับ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การโกงครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำให้บริษัทล้มครืนลงมา ในองค์กรที่เป็นพิษเนี่ย มันมักจะเป็นพื้นที่ให้คน 3 ประเภทนี้ได้เฉิดฉายเลยครับ 1. พวกเสียงดัง ทำ present เก่ง แต่พอถามหาผลงานจริง ๆ ว่างเปล่า 2. พวกดองงานเก่ง แต่เรื่องดราม่าเล่นบทเหยื่อให้คนสงสารนี่ยืนหนึ่งเลย และสุดท้าย พวก senior ที่เคยเก่ง แต่ตอนนี้กลัวเด็กรุ่นใหม่แซงหน้า เลยคอยขัดแข้งขัดขา กดคนอื่นไม่ให้โต เคยเจอคนแบบนี้กันบ้างไหมครับ แล้วสัญญาณอะไรบ้างที่บอกว่าที่ทำงานของเราเริ่มจะไม่โอเคแล้ว ลองดูนะครับ คนไม่ค่อยเห็นใจกัน มีการจับกลุ่มซุบซิบนินทา บูลลี่กัน บรรยากาศการทำงานเต็มไปด้วยความกลัว กลัวพลาด กลัวทำผิด ไม่กล้าพูดความจริงกับหัวหน้า และที่ชัดที่สุดเลยคือคนขาดงานบ่อย แล้วก็ลาออกกันเป็นว่าเล่น โอเคครับ เราพูดถึงปัญหากันมาเยอะแล้ว ทีเนี้ยมาดูทางออกกันบ้างดีกว่า ในหัวข้อที่ 4 นี้ เราจะมาดูกันครับว่า แล้วเราจะสร้างวัฒนธรรมที่มันจับต้องได้จริง ที่มันจะช่วยลดช่องว่างที่ว่านี้ได้ยังไง จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการสื่อสารครับ แต่ไม่ใช่แค่สื่อสารนะ มันต้องมี 3 อย่างนี้ด้วย 1. ต้องเปลี่ยนค่านิยมที่เป็นคำสวยๆ ให้กลายเป็นพฤติกรรมที่ทุกคนทำตามได้จริง ๆ 2. ต้องบอกให้ได้ว่าไอ้พฤติกรรมเนี้ยมันสำคัญยังไงกับเป้าหมายใหญ่ของบริษัท และ 3. ต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่า นี่แหละคือความเป็นตัวตนของเรา เป็นเอกลักษณ์ของเรา อันเนี้ยเป็นสูตรที่เจ๋งมากครับ เรียกว่า 4 C's จำง่ายแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะ เริ่มจาก C แรก clarity ต้องชัดเจนก่อนเลยว่าจะเปลี่ยนอะไร เพราะอะไร C ที่ 2 communication สื่อสารย้ำๆบ่อยๆ อาจจะผ่านการเล่าเรื่องก็ได้ C ที่ 3 capability คือต้องสนับสนุนให้คนทำได้จริง มี training มี coaching และ C สุดท้าย consequence คือผลที่ตามมาครับ ทำดีต้องได้รางวัล การให้รางวัลหรือการโปรโมทคนเนี่ย ต้องสอดคล้องกับวัฒนธรรมที่เราอยากเห็นด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ดูตัวอย่างนี้ครับ สมมุติว่าค่านิยมของเราคือ การมีส่วนร่วม ซึ่งมันก็อาจจะดูกว้างๆ ใช่ไหมครับ เราก็มาแตกเลยว่า พฤติกรรมที่ควรทำหรือ do's คืออะไร เช่น อาสาช่วยเพื่อน แชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ส่วนพฤติกรรมที่ไม่ควรทำหรือ don't ก็คือโยนงานให้คนอื่น กักข้อมูล เห็นไหมครับ พอเรากำหนดแบบนี้ปุ๊บ ทุกคนจะ get ทันทีเลยว่าต้องทำตัวยังไง มาถึงหัวข้อสุดท้ายและน่าจะสำคัญที่สุดเลยครับ เพราะต่อให้เรามีระบบดีแค่ไหน แต่ถ้าขาดสิ่งนี้ไปก็จบ นั่นก็คือผู้นำครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ผู้นำทำพลาด วิธีที่เขาจัดการกับความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละครับ คือบทพิสูจน์ของจริงเลย ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ผลสำรวจบอกว่า 81%ของพนักงานเนี่ยอยากเห็นผู้นำกล้ายอมรับผิด แต่ในชีวิตจริงมีแค่ 41%เท่านั้นที่เคยเห็นหัวหน้าตัวเองทำแบบนั้นจริง ๆ เห็นช่องว่างไหมครับ นี่แหละครับ คือจุดที่ทำลายความเชื่อใจของทีมได้เลย มันต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ระหว่างผู้นำที่อีโก้สูงแต่เปราะบาง พอทำพลาดปุ๊บก็จะรู้สึกเหมือนโดนคุกคามทันที แล้วก็จะเริ่มหาทางป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะปฏิเสธ หรือโบยความผิดให้คนอื่น ซึ่งมันสร้างแต่ความกลัว เทียบกับผู้นำตัวจริง ที่จะมองว่าความผิดพลาดคือโอกาสให้ได้เรียนรู้ เขาจะรับผิดชอบ และสร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนในทีม รู้สึกปลอดภัยที่จะลองผิดลองถูก ตัวอย่างดีๆ ก็มีให้เห็นนะครับ อย่างกรณีของเอริก ยวน CEO ของ Zoom ตอนนั้น Zoom เจอปัญหาเรื่องความปลอดภัยหนักมากเลยนะ แต่สิ่งที่เขาทำคือออกมาขอโทษด้วยตัวเองเลยค่ะ ยอมรับผิดแบบเต็มๆ แล้วก็บอกแผนแก้ไขที่ชัดเจนมาก การกระทำแบบนี้แหละครับ ที่มันพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาได้นะ แต่ยังได้ใจและความเชื่อมั่นจากคนทั้งโลกกลับมาด้วย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปลองคิดกันดูนะครับว่า วัฒนธรรมในองค์กรของเราทุกวันนี้ มันถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่พูด หรือจากสิ่งที่ทำกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้มันคือตัวกำหนดอนาคตขององค์กรเราได้อย่างแท้จริงเลยครับ
ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วยนะคะ